อืม อืม ห้องไห้ละบัดเทื่อนี้ ห้องไห้ละครับ จมคาถา คาถาอาจารย์ป้อมจะยาวหน่อยนะ คาถาก็ยาว สาธุ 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 อ่ะ เสร็จแล้วจมคาถาเสร็จแล้วครับ
คือการจุดธูปนะครับผมอยู่ด้านล่างนะครับ
สาธุอาจารย์ อ่ะ จมคาถาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
อ๋อจุดธูปตัวเลขแล้วครับตอนนี้
เพิ่นสวดมนต์ก็ว่าสวดมนต์ให้จบคาถา
แชร์กันไปเด้อ ขอคนละแชร์เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
มีเพจอาจารย์ป้อมเป็นเสียงไทยเลขหางประทัดอะไรนะ อะไร
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้านะครับท่านผู้ชม
เพิ่นเสี่ยงทายเนาะเพิ่นจับเบิ่งข้างนอก
นี่นะครับ ครับผมอาจารย์ป้อมเสียงทายนะครับผมเป็นการ
ถ้าเบิ่งว่ามันสิตรงบ่
สื่อจิต กับประทัดพันนัด
แม่น
ว่าจะมีตัวเลขไหนบ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
โอ้เพิ่นบอกว่าเก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งหาเพิ่นทายไว้ว่าในกองนี่
ค่ะเพิ่นบอกว่าเก้าหนึ่งห้าไทย
อ๋อ
ในหางประทัดนี่ครับ
แต่ว่า
เอาตอนจุดธูป
ถ้าเกิดจุดประทัดแล้วสิเป็นเก้าหนึ่งห้าคือเพิ่น
แม่น
มันจะมี กี่ตัวไหม
แม่น
หนึ่งหรือสองที่เขา
อาจารย์ป้อมตาทิพย์นะครับ
เสี่ยงทายเบิ่ง
สาธุ
อันนี้คือจุดธูปเสี่ยงทายเนาะ
อืม
จุดธูปเสี่ยงทาย
ขอตัวเลขมงคลนะครับผมต้นกระบอกใหญ่นะครับ
อืม อ๋อแปลว่าโจอมเพียงคนว่า จมคาถาอมแต่ยินแต่เสียงว่าคำว่าอมเพียงสาธุ สาธุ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 อ่ะ เริ่ม
รออาจารย์ป้อมนะคะเนาะ
เสร็จแล้วทำพิธีเสร็จแล้ว นี่คือพิธีแก้บนนะครับขอตองหัวเลยอ้าวบาดเท่านี้ เป็กยักษ์แท้ๆเด้อคุณตาคุณยายเด้อ จุดธูปอ่ะมันลมมันแห้งก็ถือว่าได้จุดเลยล่ะอาจารย์ ครับ
ลมมันแห้ง
อ่ะไม่เป็นไรสาธุ อาจารย์ป้อมพิธีทำพิธีมือนี้ สุดยอดเลยนั่งสมาธิ อ่าเดี๋ยวดูการนั่งสมาธิของอาจารย์นะครับ นั่งสมาธิว่าเท่านี้แล้วอ๋อ ขึ้นเร็วขึ้นเร็วน้อง ทุ ดูการนั่งสมาธิของอาจารย์ป้อมนะ
โทรศัพท์ถึงแล้วเนี่ย โทรศัพท์ฮ้อนนำค่ะ
ค่ะ
เบิ่งเอาเด้อป่าลอย
เอาหลอดก็บ่ได้ใส่ในขวดน้ำแดง
อืม สาธุสาธุ โอ้มนตการนี่เขามาเบิ่งตัวนี้จ้าน้องลาอยู่จังไดน้อนี่เนาะ
เข้าไปเบิ่งซ่องข่อยนำแม่เด้อ
ฮะบ่เออมาแล้วเขามาแล้วครับพี่น้อง
เข้าแล้วครับท่านผู้ชม
มาแล้ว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 
เข้าแล้วนะครับเข้าแล้วนะครับ
มาแล้วครับเออจานย่ามาไกลๆเด้อมาถามมาเด้อประเทศนี้ไผเข้ามาเนาะนี่เนาะอืมจานย่าสู่แดดเนี่ยหมองนี่มามาสู่แดดกับเราไกลๆแล้วเนี่ยถามเราเนี่ยเด้อจังไดอาจารย์อืม
ไปเขามาอาจารย์ตายยัง
อืมอืม
ลูกหลานเด้อ
ไปเข้ามาเนาะนี่เนาะบรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชมเบิ่งบรรยากาศสดๆไปพร้อมกันเลยเด้อขอคนละแชร์นะครับอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าอาจารย์ป้อมให้ถูกมาแล้วทั้งหมดสองงวดนะครับงวดที่แล้วสามตัวตรงๆแล้วก็งวดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ก็คือสองตัวก็คือเจ็ดแปดนะครับเดี๋ยวงวดนี้จะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันมาแล้วมาแล้วมาแล้วดูโอ้
ดูมือครับดูมือ
อืม
มือสะอาด ไม่มีอะไร
อืม ไม่มีอ่ะดูมืออาจารย์ป้อมเด้ออะไรเนาะนี่เนาะเอ้า
ยังขอตาเนาะ
หมดแดงกัดบัดเท่านี้
ฮะ
นี่ยัง
อะยังน้ำมือ
อันนี้บ่
ปากกาเขียนเลข
โอ้ยอยากโอ้เพิ่นอยากสิเขียนให้แล้ว
อืม
มันจะเขียนเลขให้แล้วครับท่านผู้
เขียนให้
เพิ่นสิเขียนให้
ชม
เร็วแท้นี่งวดนี้คือเร็วแท้
อืมมันสิเขียนให้แล้วนะดูดูดีๆดูชัดๆดูชัดๆ
ไลค์คนละแชร์ให้กับ เอฟ ซี นะผมแชร์กันไปเลยนะครับ
นะดูดูดูที่มืออาจารย์ป้อมนะครับอืมอืม
ห้าห้าบ่
อีหยังน้อนี่เนาะ
กำลังไล่ล่ำบ่ค่ะ
มือเปล่าเปล่า
อะไรน้อนี่เนาะ
เขียนตัวเลขให้ดูด้วยค่ะ
ขอคนละแชร์นะ เอฟ ซี อืม อืม อืมไม่เป็นยังดอก ปล่อยเพิ่น ลมมาแรงเลยพอแต่อาจารย์ป้อมทำอย่างนี้ลมแรงมากเอ้ย
อืม
อืม เลื้อยแล้ว อืม
เขียนเลย แม่นเด้อบอกแม่นเด้อ
อืม ลงมาแล้วลงมาแล้วอุ้ยลงมาแล้ว ยังอ่ะ
อืมเก้
เข้า
เก้า
า
เก้า
เข้า
สาธุสาธุ
เก้าเก้า ยังอีกน้อยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดูมือก่อน เก้าอะไรเนาะนี่ ห้องไห้ล่ะ
อืมอืมห้องให้แล้ว
ห้องไห้แล้วบัดนี้
ห้องที่แล้วต้องห้อง
ห้องให้ยังไม่ต้องห้องไม่ต้องห้องเอาตรงๆเลย
เดี๋ยวให้
เอาเด็ดเด็ดเอาเอาเด็ดเลยแชร์กันไปนะครับ ใครแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับเอ้ย
หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อีหยังอ่ะ
เก้าหนึ่ง
หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง ยังน้อยเนาะ
สามตัวเลยเด้ออาจารย์เด้อ
เออ เออ เออคือแห้งโอ้ เข่ายางแห้งเลยประเทศ
เอาหนึ่งว่ะ
เก้าหนึ่งห้า
ห้า
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้านะครับท่านผู้ชม
เก้าหนึ่งห้าเด้อนะครับมาพิมพ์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 ให้นะครับเก้า
เก้าหนึ่งห้าใน
หนึ่งห้า
เก้าหนึ่ง
หนึ่งห้า
นะครับ
ห้า
นะครับ
ผมเก้าหนึ่งห้า
เด้อ
ท่านผู้ชม
นะครับผม
โอ้คือรุนแรงแท้ เก้าหนึ่งห้า
มาแบบจะหายจะหายตัวนี้แบบนี้เนาะ
เก้าหนึ่งห้านะครับผม
โอ้ยคือจะหายแท้จังไดเนาะนี่เนาะ
ดูมือดูมือดูมือี
สองตัวด ครับ
อีหยังอีกเนาะ
แปด
แปด
โอ
สอง
แปด
้
แปดสอง
สอง
แปดสอง
แปดสอง เก้าหนึ่งห้ากับแปดสองนะครับท่านผู้ชม
เก้าหนึ่งห้าแปดสอง
เก้าหนึ่งห้ากับแปดสองนะครับ
เก้าหนึ่งห้ากับแปดสองเด้อเอาซอยกันพิมพ์นะครับซอยกันพิมพ์นะเด้อ
สาธุสาธุนะครับ เก้าหนึ่งห้าแล้วก็แปดสองเ
จะสิเขียนให้อีกทีนึงนะครับ
โอ้ย
ดี๋ยวจะบรรจงให้อีกทีหนึ่งเด้อ
หนึ่งห้า
เอ้ย
โอ้
อุ้ยตกใจโอ้ยสาธุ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 
โอเคเบิร์ด
โอ้ยสาธุสาธุเด้อ
โอ้เหรียญพระตัวคนสุรินทร์ทีวี
สาธุ
เขียนพระมาจะได้เต็มข้อ
ไม่ได้ต้องเขียนเอ้ยเอ้า
หนึ่ง เก้าหนึ่งห้ากับแปดสองนะคะเด้อ
หืม
อืม
ลบเนี่ยลบเนี่ยเขียนไม่เนี่ย
แมน บ่ต้องลบบ่ต้องลบเอาไว้หันเลย
อืม
อืม
มึงตัวนี้
อืม
เก้าหนึ่งห้ากับแปดสองนะครับผม
อืม
เอฟ ซี นะครับผมคนละไลค์คนละแชร์
สาธุอะไรครับ
เอาไหมเอาประทัดประทัด
กระโพงประทัด
คนละไลค์คนละแชร์
ประทัด เก้าหนึ่งห้าแปดสองอาจารย์ย่าเอา เดี๋ยว เขียนนิดนึงเขียนนิดนึงมันสิหลงเอาไว้เทิงๆเขียนไว้เทิงๆนิดเดียวเก้าหนึ่งห้าแปดสองอย่าตัวตัวเก่าอย่าลบเด้อเขียนไว้มุมเทิงนั่นแหละ
หนึ่งห้าค่ะ แปดสอง
อ่าโอเคซ้ำนั่นแหละ
เออ อ๋อเออ
ครับครับครับอืมตัวนี้เลย
อืม
อืม
ถ้าเบิ่งหางประทัดจะได้ตรงกันบ่นะครับ
แม่นบ่ ไปไปให้น่ะ
อืม
ประทัดอ่าประทัดพันนัดเนาะ
แมนบอ โอ้คือเทศแห้งเถอะประเทศนี้โอ้
พันนัดนะครับประทัดพันนัด
ประทัดสิจุดประทัดแล้วครับ
รุนแรงรุนแรง
เนาะ
ประทัดแก้บนตัวนี้
เขากับเขาแห้งเนาะ
ก็ประทัดพนัดเลยครับ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุสาธุ
สาธุประทัดพันนัด
จัดเต็มนะครับอาจารย์ป้อมจัดเต็มนะครับงวดนี้เนาะ
อืม อืม
เพราะว่าเพิ่น เอฟซีถือ
แก้บนแก้บน
อ่ะถือถือถือหน่อยจานป้อมถือ
กันหลายนะครับเอฟซีถือกันหลาย
ครับผม
ถือ
ไหนไหนนายกเดี๋ยวครับยกหน่อย
อืม
เออ
ยกหน่อยโอ้ตัวนี้เลยบอกอาจารย์อะไรนี่
เดี๋ยวให้เพิ่นเขียนอาจารย์ป้อมกันอาจารย์
เสริมเสริมเสริม
วันที่
ป้อม
อ่าเสริมเก้าหนึ่ง
เก้า
เอาเลขสองตัวพร้อม
อ๋อ
เก้าห้า
ห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
อืม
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 เอายกโชว์นะครับโอ้ยังบอก
อืมอืม
อ่าโอเคยกขึ้นมาครับ
อ่า ครับ
อืม
นี่
โอ้นี่ครับผมนะครับท่านผู้ชม
อ๋อตัวนี้เลยบอกอาจารย์
อืม
อ่ะซูมเอาซูมเอาเด้อพี่น้องซูมเบิงซูมเบิงแคปหน้าจอไว้เบิง
เก้าหนึ่งห้าแปดสอง
เก้าหนึ่งห้าแปดสอง
อืม
เก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้านะครับผมท่านผู้ชมชัดเจนนะครับนอก
ค่ะ
เอฟซีทุกท่านนะครับผม
นี่เนาะลายมือมุนๆนี่คือเขียนให้
คนละไลค์คนละแชร์เลยนะครับผม เอฟซี
<laughs> ตอนเขาเนาะค่ะเนาะตอนนะ
นะครับผม อ่า
ครับ
ตอนเพื่อนเขาตอนเพื่อนไหนนี่
สาธุสาธุครับผมครับผมงวดที่แล้ว
มัดมัด
สิบหกมีนาคมนะครับผมเข้า
เจ็ดแปดนะคะเนาะเจ็ดแปดเอ้าขาก็ถึงถูกก็ถึง
มาอยู่แล้วโอเค
จานต้มผูหาเจ็ดสีเลยนะคะ
อาจารย์ป้อมผูกแล้ว
สาธุสาธุครับผมสวัสดีบางสักสวัสดีครับผมพี่แคนนี่สวัสดีพี่สวัสดีครับผมพี่แสง
ตาย่าตาย่าซอยจำเนี่ย
อ่าเดี๋ยวค่อย
อ่ะ
คนละไลค์คนละแชร์
เนาะ
ตอนนี้นะครับอาจารย์ป้อมผูกผ้าเจ็ดสีแล้วครับ
เจ็ดสีแล้วนะครับ
อ่าอ่า
ผูกผ้าเจ็ดสี
ผูกผ้าเจ็ดสีแล้วนะครับคุณผู้ชมอาจารย์ป้อมเนาะ
อาจารย์มา
ต่อไปก็จะได้จุดประทัดเนาะ
อ่ะต่อไปก็คือได้จะจุดประทัดขอคนละแชร์นะครับ เอฟ ซี ขอคนละแชร์เท่านั้นนะครับใครแชร์ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับ
ผมจะจุดจุดประทัดแล้ว
เดี๋ยวเล็กอยู่ทางนี้บ่เล็กอยู่ทางนี้เนาะยิ
ฮะอาจารย์อาจารย์จะทำอะไรครับจุดประทัดแล้วบอกที่นี่อาจารย์ฮะอ๋อเสียยังสิได้ไปบ่นี่ฮะอะไร
เออ
โอ้
กินแล้วกลับบ้านกินแล้วกลับบ้านบ่
ครับ กินน้ำบัดน้ำซื้อ
เออ
ครับ
โอ้เออเออเออ
กินของเส้นไหว
บ่ เจ้าของก็ให้กิน
โอ้เจ้าของเพิ่นให้กิน
เจ้าที่ให้กิน
เอาเป็กบักใหญ่ละบัดเทื่อนี้เอา เอาเจ้าที่ให้กิน
เออ ที่ให้กินเด้อไหน บ่ยอม
ฮะ
บ่กินบ่ยอม
เจ้าที่เพิ่นบ่ยอมต้องกินให้เพิ่น
ยอมกินให้ได้
เอาล่ำก่อนนี่ล่ำล่ำอ้อมเพิ่นก่อนเอา
เออพูนพูน
ล่ำอ้อมนี่ก่อนรอบนึงเอาเออเจ้าที่เพิ่นให้ล่ำเลยอ้อมแล้วรอบนึง
เออ
ติงติงตะลิงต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 ะลิงเอาเจ้าที่ให้ล่ำรอบนึงครับอืม เอาเซ่ละวะเท่านี้ได้เป๊กนึงเซ่เลย อาจารย์ เอาเพิ่นให้ล่ำรอบนึงเอา เอาล่ำให้เพิ่น โอ้ สาธุเอาเต็งเต็งเต็งบ่มีเพลงเอาเต็ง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 เอาจะล่ำให้ครบสามรอบเหรอ อ๋อล่ำให้ครบสามรอบเอา
เออ
อืม อาจารย์
เออเออ
เอา
เอา จุดประทัดแล้วเด้อค่ะ
เอา เอาอาจารย์เอา ครับ
คือว่า
เอา เอา ถึงยิ่งอาจารย์ป้อม ป้อมถึงยิ่ง อาจารย์ป้อมถึง อาจารย์ป้อมอาจารย์ป้อมเป็นไงอาจารย์ป้อมถึงยิ่ง เออเออโหย เออถึงยิ่งแล้วอาจารย์ป้อม เอาเป็นอาจารย์
เออ
เออถึงยิ่ง
ไหน
เออ
ฮะ
ถึงยิ่งพี่ อาจารย์ป้อมถึงยิ่ง เออ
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 เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย
เต็ม ออกแพ้
เต็มเต็มเลยครับประหาร
ไหน
เออ
มันหายบ่ยิง
เป็นยังไง
ค่ะ
อาจารย์
ค่ะค่ะยุ่งเพิ่ง
ไหน
เต็มเต็มเลยครับผม
ข้าง
ต้นเบาต้นกระบอกครับผม
โอ้ยผมละเมื่อย ครับ
ต้นโดนหยิบ
อาจารย์
เอาหล่นแล้ว
นั่น
ป้อม
ครับหล่นแล้ว
เดนั่นเด
หล่นแล้วหล่นแล้ว
แม่นบ่
มาแล้วตัวเลขนะ
เอาเป็นยังไงอาจารย์ เออ
ยิงแห้งอาจารย์
ยังอ่ะ
เก้า
มีเก้ามีสี่
สี่ หกสี่เจ็ด
ฮะ
มีเก้ามีสี่
อะไรเนาะ
มีหก
เก้า สี่
เก้าสี่หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ดค่ะ
นะครับ
เก้าสี่กับหกสี่เจ็ดนะครับผมเลข
เก้า
เลขหาง
หางประทัด
สี่กับหก
ประทัด
นะครับผม
สี่เจ็ด
เก้าสี่กับหกสี่เจ็ด
อืม
เออ
อืม
โอ้แต่อาจารย์ป้อมเสียงวามเก้าหนึ่งห้า
อืม เก้าหนึ่งห้าครับผม
อาจารย์ป้อมว่ามีเก้า
แต่ก็มีเก่าอยู่
ค่ะก็ยังมีเก่าอยู่
อาจารย์ป้อมว่ามีเก้างวดนี้มีเก้า
มีเก่า
ชอบเก้า
อ๋อ
เออ
อืม
แน่นอน
ชอบเก้าสี่เก้าห้า
เก้าสี่เก้า
อ๋ออาจารย์ว่ามีเก้าคนว่า
อืมอืม
ครับครับครับอาจารย์
อืมเก่าเก่า
ครับครับครับ
ครับผม
อืม
เออ เออ
ครับครับ ครับ
อืม
เก้าห้า เก้าสี่
ครับผม
เกือบเกือบว่าเนาะ
อืม
อืม
อ่ะคนละไลค์คนละแชร์นะครับ
เอาเขียนเอาอาจารย์เขียนเลย อืมเขียนเลยอาจารย์ นั่นบ่อ๋อ
อ้าว เอายกขึ้นมาอาจารย์ยกขึ้นมาเขียนแล้วยกขึ้นมา
อ่า อ่า ครับ
ครับผม
อืม
อ่า
ชอบเลขที่ชอบอ่าเลขที่ชอบ เก้าห้า เก้าห้า
เก้าสี่
เก้าสี่
อ๋อ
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 วงกลมเลย
เก้าสี่
เก้าสี่เก้าห้า ครับ อืม
เก้าสี่หกสี่ตัวเดียวกันเด้อนั่นเด้อ
อืมอืมเก้าสี่เก้าห้า เป็นไรเหรอเมา
อืม
มายกขึ้นมา
เก้าสี่หกสี่
ยกขึ้นมาอาจารย์ ยกขึ้นมามายืนตรงนี้
เพิ่นบ่ให้จักเป๊กบ่
เออเลขประทัด
<laughs>
เพิ่นบ่ให้กินจักเป๊กบ่
อาจารย์บอกเอาอีกจักเบรกบอกอาจารย์
เอาจักเป๊กบ่มันยังอยู่
<laughs>
นะคะเนาะ เลข
อืม
ของอาจารย์ป้อมก็ได้มาแล้วเด้อ
ไหนอ่า
เอาแคปไว้เลยนะครับผม
เอาตัวนี้ไปใส่ไว้น้ำพานเนี่ยอาจารย์
แคปไว้แคปไว้เนาะ
อาจารย์ป้อม ครับ
ครับ ครับผม
เก้าหนึ่งห้าแปด
โอ้ เลขยากงามเลยครับคุณท่านผู้ชม
เหลืองามมีลิงวนนี่
เก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้า
เอาเอาของไว้เลยก็ได้ครับเอาของมาหันละเออนั่น
อืม
นั่นแหละ โอ้ เลขสวย
โอ้สุดยอดอาจารย์
เลข
ครับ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 
หางประทัด
อืม
เก้าสี่หก
ครับ
ประทัดนัดสุดท้าย
อืม
เก้าสี่เก้าสี่กับหกสี่ตัว
อาจารย์ป้อมหงายหลังเลยนะครับผม
หงายหลังทวนเลยอ่ะ
เดียวกันนะคะเก้าสี่กับหกสี่ตัวเดียว
เดี๋ยวเขาไปซูมเบิ่งเลขประทัดก่อนเนาะหน่อยนึงอ่ะ
ครับผม
ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งก่อนนิดนึงนะครับ นี่เด้อ
รอสักครู่นะครับผม
เลขอาจารย์ป้อมเขียนให้ก็คือเลขเก้าหนึ่งห้าแล้วก็แปดสอง นะครับแล้วก็โต้เพิ่นบอกว่าเพิ่นตัดออกมาให้ก็คือเก้าหนึ่งเก้าห้าแล้วก็หนึ่งห้า
ครับผม
ส่วนเลข
เลขทูบเลขทูบ
ธูปเลขธูปหนึ่งสองสี่นะครับคุณผู้ชมเลขธูปหนึ่งสองสี่
อืม อืม
แล้วก็เลขประทัด หก สี่เจ็ดแล้วก็
อืม
ยังก่ออาจารย์เป็นหยังจังล่มมานึงเป็นจังได
ท่านผู้ชม เก้าหนึ่งห้าแปดสองเก้าหนึ่งเก้าห้า
ฮะ
แล้วก็
ครับ
หนึ่งห้าหนึ่งสองสี่
อย่าลืมนะคะเพราะว่า
เมื่อยใจเมื่อย
หกสี่เจ็ดเก้าสองนะครับท่านผู้ชม
ครับ
แต่ที่สิบหกสิบแปด
เห็น เห็นมาเลขเห็นเลขหก
ด้วย
เห็นเลขหกมาก่อนแล้วก็หงายหลังเลขหกเลขหกมา อืม ครับแล้วก็หงายหลังเลย
ชัดเจน ชัดเจนนะครับ
อ๋อ
กดไลค์กดแชร์นะครับผมเอฟ
หงายหลังทวนรถมาหั่น
ซี ทุกท่านนะครับผม
ครับ
เป็นการทำพิธีครับผมของอาจารย์
เมื่อยบ่อาจารย์เมื่อย งวดนี้เป็นยังไงมั่นใจไหมอาจารย์
งวดเมื่อกี้
ประทัดแล้วก็
งวดนี้มั่นใจแห้ง
อยู่ต้นมะขาม
ผ้าเจ็ดสีนะครับผม
มั่นใจเมื่อยในท้อง
ต้น
พระกะหลายประเทศนี้ให้เบิ้งพระอาจารย์เต็มอกโอ้ แขนพระมาหลายมือนี่แขนพระมาหลายยังงมหลายหลังทวนเลยเนาะ เมื่อย อืม
มักลายเก้าหนึ่งห้า
มักมัก มักแห้งคือเก่าหนึ่งห้าชอบชอบมากๆเลย เก้าหนึ่งห้าเนาะ